ดีครับ สวัสดีพี่น้อง ทางโซเชียลครับ อิหยังเกาะ <laughs> รถคู่อยู่แอฟริกา วิทยุเอเชียว่าซั่นแม่
มา
เขาว่า
มา ยกซอยกัน
อยู่คนละทวีป ฮะ
อยู่คนละทวีปก็ซอยกันได้
เฮ็ดหยังเนี่ย
ง่ายยกเขาใส่นี่
มาเข้าบ่
จ้า
ฟังแน่น่ะ ลงมาเขาก่อน
เอ้า คือดับ
มาถูกที่ถูกเวลาจังซี่แหละ
ดับบ่
แฟลชดับ
โอ๊ย คือมีหลายชั้น <laughs>
<laughs>
โอ้เขาตา ศรีสะเกษเขาบ่กินข้าวเดะครับ
เขากินหยัง
เขากิน
กิน
บ่ไม่ใส่เขาเนี่ยฝุ่นเล็กน้อยมันอันนี้
ตอนนี้ก็น้องๆก็กำลังมา
นี่เมนูหมูนะคะตบมือ
วันนี้มาตัก กับข้าวนะครับ เข้าไปกินใต้ข้างล่าง วันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อ่อมหมู
อ่อมหนู
อ่อมหนู
อ่อมหมูพี่น้องป๊าดมีฮอดสามชั้น
อ่อมหมูใส่ อ่อมหนูนี่แหละค่ะ
<laughs>
สวยจังเลยน้องแคปสวยจังเลย
ศรีสะเกษงามเบิดแล้วเนาะ
โอ้ยสาวสีเกตวันนี้
สาวกันทรารมย์เด้อนี่
โอ้ย
บ้านเดียวกันเด้อนี่โรงเรียนเดียวกันพร้อมเด้อนี่
ก็สู่สาวกันทะลัก
เอา ใส่กันทะลัก
นี่เดี๋ยวสาวกันทะลัก
อีหลีนี่
ทุเรียน
บักทุเรียนบ่
บักทุเรียนภูเขาไฟค่ะ
เขาเจ้าปั้นใหม่ไป
มาไล่อุ้ยอย่าไปบอกพระธิดา
บ่อันเก่าเพิ่นก็งามอยู่หั่นล่ะ
งามแล้ว
เออเพิ่นสิปั้นอีกหน่วยหนึ่งอยู่
ตำซอย
อ่อมหมูพี่น้อง
สวยงามตามท้องพระโรงนั่นแหละ
อ่อมหมูใส่อั่น ผักกะหล่ำผักกาด ผักอีตู่
ฉากประดับ
หัวน้ำสักสองแปะ ทานข้าวหรือยังคะ
เรียบร้อยครับ ตำถั่วตำแตง
โอ้ยเป็นตาแซ่บเถอะเนาะ
ตำแตงอร่อยมาก
โอ้ยอยากอีตำแตงอ่ะจะได้อีตำแตงด้วยปะเนี่ย
<laughs> หมดแล้ว
เอา
เอา
ชีวิตเอา มือตำส้มตำก็คือส้มตำปะ
กินข้าวก็จะไปกินในห้องน้ำ
เออ
ตำแตงบ่โอเค นี่เอานมข้นเนาะ
กินข้าวก็ได้กินกับนมข้นเนาะ
<laughs>
เหนื่อยใจละ เหนื่อยใจละกินข้าวกับนมข้น
อ้าว ข้าวเหนียว เคยได้ยินแต่ข้าวเหนียวบักม่วง
ไล่โซลูลงคลิปนี่
คลิปครับ
โอ้ยสร้างสิได้ลงเนาะ
ลงเร็วอยู่เดะ
แล้วก็ถือว่า วันนี้เจอกันที่ศรีสะเกษนะคะท่านอยู่บ่
ซองดูสั่ง
ท่าน
อ๋อบอกท่านอยู่บ่ เลย
อ่อมหนู อ่อมหมูมื้อนี้พี่น้องมีฮอดหมูสามชั้นเด้อพี่น้องมาเด้อ ท่านกับท่านครับบ่ท่านกับเบิดเด้อ กับตำบักหุ่ง พระหันมาเขาเต็ม เต็มเตรียมเลย เต็มตาเลย น้องสามเสื่องถ่ายพระเขาไว้ใส่ เมื่อคืนกูหาว่าซั่น
เขาเบิดเด้อซุกบ่ทัน มีแต่ข้าวเย็นไผสิกินก็กิน
มันมีสองถาดแล้วเดี๋ยวนี้
เมื่อคืนหาว่าซั่น
มันมีสองถาดแล้ว
ใช่
ฟ้าล่างพังหมดละ สิไปหารอซื้ออยู่ ยังเกาะ
มันมีสองถาดด้วยเราจะเอาเก้าให้
ปลาแคบหมูก็มีพี่น้อง
มาทำไม
ชิมก่อน
เอาอยู่
เมืองพ่อว่ามีนะ
เนื้อเมืองพล
พ่ออะไรยังกินอีก
ห้องทั้งหอทั้งหยิบเอา <laughs> โอ้อร่อยมาก พี่พ่อเดี๋ยวแม่
ยังไม่ถึงเวลามา
เอา
เราทำงานเป็นระบบ
การนอนไปเรื่อยๆเกิน
เวลามานี่คือไปไหนเป็นไปไหน
จวด
เอาไปจวดอีกแล้วใช้จวดตัวเนี่ย
ถ้าแถวศรีสะเกษแถวยโสบ่ต้องห่วง
ไปบ้านไหนอ่ะ
ไม่ค่อยจ่ายเงิน
ทาหายอยู่ไสบุ
บ้านท่าไหนี่ขามูลไปนี่นี่
บ่ทันจ่ายค่าโฟมนะสาม
กันถล่มเครื่องในนี่
บ่ทันจ่าย
เครื่องใน บ้านท่าไหกันถล่มนี่แม่
น่ะบ่ฮู้จัก
ครับ ไปล่ำก่อนโควิดอยู่ <laughs> โอ้ยพี่น้องแม่กินมื้อนี้เป็นตาแซ่บตาแซ่บ วันนี้เมนูอะไรล่ะแม่
อ่อมหมูอ่ะเนี่ย
ออมหมู
แต่แม่กินข้าวปุ้นกับ ล้นปลาร้าปลาร้าหล้น
เอาทอนมา5 บาท
บ่ทอดดอกมื้ออื่นเขาคือเอา
โอ้ย
เออ
โอ้มวนเถอะเนาะ
เอาแม่ค้าก็บอกจั่งซี้ล่ะ
ค้าขาย
นี่ว่าจั่งใดเดี๋ยวนี้
สามใส่ก่อนจะมาห้าใส่นี่
มื้อ มื้อ
ท้องข่อย
ลืมด้วยเนี่ยลืมด้วยเนี่ย
ผู้นี้ก็สิบ่ทอนแน่นอนมื้อนี้มาเอาคือเก่า
ลืมนั่น
ท้องข่อยซี่เที่ยน่ะ
ท่านทาเริ่มจ่ายเงินมีแผน
มาเอาหมูไปอีก มาเอากางหมูไปอีกแล้ว
อีสามมัน
โอ้ทั้งห่อทั้งกำ
สาม
โพดรสดีแล้วโพดรสดีแล้ว
แต่มันกินหวานเนาะ
กินหยังสั่น
กินหวานไม่ใช่รสดีเลย
เอา
โอ้ยสร้างแม่อยากอายกินเนาะ
บ่ถือแม่ดอกกินโลด
ไม่อยากอายหยัง
มีของดี อะไรกินแล้วขี้แตก อะไรอ่ะ
แค่หมูเงาะแค่หมูแค่หมู ทั้งพี่สิเสี่ยงเหรอ ผู้ใดมาก็จกเอาจกเอา
เอาคือมาตอนนี้ค่ะ
นายมาเย็บบ่อทั้งหอทั้งโจกทั้งจา
ขอเอาคำหนึ่ง
เสียบเสียบพี่น้องเสียบ เสียบเสียบเสียบ เสียบอีหลีนั่นเห็นบ่น่ะ
ชอบมันหอมดีเนาะ
เสียบอีหลี
หมูแม่นุ่ยป่ะเนี่ย ข้าวแม่นุ่ยมาทอด
กินแล้วเสร็จพร้อม
มึงก็เว้าให้แม่ข้างนอกมึงก็ได้
ป้องอันที่สามมากินแล้วเสร็จพร้อม
เพื่อพี่น้อง
พวก
ซื้อบัตรซื้อตั๋วเนี่ย
อัปปีเนี่ย
ว่าพี่น้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเนี่ย
เรื่องมันจะไปตัวครับผมจะไปตัวเขาแม่ครับ
น้องยังเบิ่งของแปลก
21 22 23มื้อนี้พอกับแม่ใหญ่แปรครับ โอ้แม่น
โว้ย
พอกับ อันพี่ดอกอ้อทุ่งทองครับ นั่นแหละเนาะ
อืมมื้อเย็นจะขาย
ผู้ใดบ่รอก็กินข้าวเย็นไปก่อนเด้อ
ที่ทาก็กระติบเขา
ผู้ใดรอได้ก็รอ
ที่ทาเขาอันนี้
มันยังมีอันนี้อยู่มันยังมีอีกมันบ่ทันเบิด
ยังเอาใส่กันเลยบ่
ใส่ได้ อิ่มบ่อิ่มก็เต้าเด้อบัดนี้เบิดแล้วหมดทุกท้ายแล้ว
เอา
นับมือขึ้นมา
กำลังม่วนพี่น้องครัวกำลังม่วน กำลังเมามันเลยครัวตอนนี้ เมามันหมู
เมามันหมู
สร้างมาอีกแล้วสร้าง
เอา
ทำทางมาถามว่าเขาไก่ซุปไป
<laughs> อีหลีบ่แม่
มาหยิบแล้วก็ไปอีกแล้วนะ
มีปอบบ่
แม่น
เทื่อที่สี่เลยเด้นี่
บ่แม่นปอดอกนี่ปอบ
ไม่ใช่ล่ะ
เทื่อที่สี่แล้วแม่อุ้ยขนาดจะบ่เสียงไว้นี่เบิดเลยเด้นี่
เบิดอีหลี
เนี่ยอย่าว่าเสียงว่าสิได้ยิน อันนี้หวด
เห็นแล้วบ่เพียงอีปู
อีกหวดหนึ่งป้าบ่พอเด้เนาะ ต้องอีกหวดหนึ่ง ต้องอีกหวดหนึ่งมาหาเพิ่นมาถังบักไงพี่น้อง สำหรับตี 3
สองกระสอบต้องหันกันอยู่
บาดสองศอกสิเบิดแล้วพี่น้อง มาพี่น้องมื้อนี้บ้านทุ่งชัยครับอบตทุ่งชัยครับ ข้างศูนย์เด็กเล็ก ข้างศูนย์เด็กเล็กครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้ออยู่ข้างวัดทุ่งชัยนี่แหละพี่น้อง หมองเก่า หมองเก่านั่นล่ะ ซื้อบัตรจองตั๋วครับ มื้อแรกนี่นะครับ พี่ดอกอ้อทุ่งทองนะครับ รับเชิญนะครับ บัตร1วัน119 บาทครับพี่น้องครับหรือว่าพี่น้องสิเหมา3มื้อก็ได้ครับเบิ่งย้อนหลังนำมื้อนี้มื้อวานกับมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ270 บาท นะครับ พอการทางกลุ่มปิดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ